สนิท หมายถึงว่าเธอไม่ได้รักแป้ง
เออ ก็ ผมชอบเธอนะครับ
แต่เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่ายายแป้งชอบพอกับนายสุด
คือ ผม
เธอกล้าที่จะชอบหรือรักผู้หญิงที่จะเป็นว่าที่สะใภ้ฉันงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมเพียงแต่
เพียงแต่อะไร แกนี่มันกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาฉันจริงๆเลย ฉันอุตส่าห์ส่งเสียเลี้ยงดูให้แกเรียน แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะย้อนมาทำร้ายฉัน
ผมไม่มีเจตนาอย่างนี้นะครับคือผมยังรักและยังเคารพคุณนายอยู่เสมอ เพียงแต่ ผมกับแป้ง
แกไม่เอามาแก้ตัวแล้ว ฉันไล่แกออก
แต่คุณนายครับ ผม
ไม่ต้องพูด แกออกไปจากที่นี่ตั้งแต่บัดนี้และจำไว้เลยไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าแกอีกจำไว้
เป็นไรอ่ะทำไมไม่ยิ้มเลยอ่ะ คิดถึงผมเหรอ
จะให้ยิ้มได้ยังไงอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องของเราอ่ะ จะออกหัวหรือออกก้อย
ก็ผมบอกแล้วไง ไม่ว่าแม่ผมอ่ะจะพูดยังไง จะยอมรับ หรือไม่ยอมรับคุณอ่ะ ผมก็ยังรักคุณเหมือนเดิม และเราอ่ะ ก็จะแต่งงานกัน โดยที่ไม่มีใครอ่ะมาห้ามเราได้
แต่ฉันกลัว
ผมบอกแล้วไง ว่าไม่ต้องกลัว ขออย่างเดียวอ่ะ ขอให้คุณมั่นคง นี่ คุณรู้ไหม มีหนังเรื่องหนึ่งนะ ชื่อ Love Story ที่เคยฉายเมื่อสามสิบปีก่อนน่ะ เขาบอกว่า หากจะรัก จะต้องลืมคำว่าเสียใจ Love Story แต่สำหรับเรานะ หากจะรัก ต้องไม่มีคำว่าเสียใจ เลิฟสตรอเบอรี่ เห็นไหม คุณยิ้มออกแล้วอ่ะ
ฉันรักคุณจัง
ผมก็รักคุณ ผมรักคุณ เท่าฟ้าเลย นี่ ผมต้องรีบไปแล้วนะ จะได้รีบกลับมาหาคุณไง
ฉันจะรอโทรศัพท์คุณนะ
ครับ รอผมนะ
คุณต้องโทรหาฉันนะ
เดี๋ยวผมถึงแล้วผมจะรีบโทรหาคุณเลยอะ
บางทียังคง
สัญญานะ
สงสัย
สัญญาครับ
เรามาเจอกัน
ผมรักคุณนะจำไว้นะ
ได้ไง
ผมรักคุณ
ไม่เข้าใจ
ฉันก็รักคุณ
ในความทรงจำร้ายๆทำไมมันเปลี่ยนผันไป ตรงข้ามกัน จากไม่เคยจะสนจากไม่ไว้ใจไม่เคยอยากจะรู้จักเรื่องเธอไม่อยากจะรับรู้ เธอก็ทำให้ฉันอยากจะรู้จักเรื่องเธอจากที่คิดหนัก
ขอให้พระเยซู
เปลี่ยนไปทุกทาง ให้ใจ
คุ้มครองลูกด้วย
รู้สึกอุ่นได้เพราะเธอ
อย่าให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลย
ถึงและห่วงเมื่อไม่เจอ ก็ไม่รู้ทำไม อยากจะให้มีเธออยู่ข้างฉัน ให้ใจรู้สึกอุ่น อยู่ร่วมกัน รวมความฝันรวมผ่าน คืนและวันเมื่อมีฉัน
สวัสดีค่ะคุณป้า
อืม นี่ เอาล่ะลูกมา อืม โถ ไม่ต้องร้องลูกอย่าร้องนะ
คุณป้า หนูขอโทษค่ะ
ไม่ต้องลูก ป้าเข้าใจ หนูนะยังเด็ก หนูไม่รู้หรอกนะลูกว่าโลกเนี่ยมันกว้างแค่ไหน ผู้ชายเนี่ยมันโตกว่าเรา มันก็พูดจาให้หนูหลงคารม
ไม่ใช่ค่ะคุณป้า
ไม่ต้องพูด นี่ป้าบอกแล้วว่าป้าเข้าใจหนู ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นซะ คิดซะว่าหนูฝันไปนะ ถึงพี่สุดเขาจะรู้เขาก็ไม่โกรธหนูหรอกลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้
ไม่ค่ะแต่พี่สุดเขา
ฟังป้านะลูก เจ้าทัศน์เนี่ย มันเป็นเด็กกำพร้า ยายอ่ะส่งมาให้ป้าอุปการะแล้วป้าก็สงสารส่งเสียมันจนจบให้งานมันทำชีวิตมันเกือบจะไม่มีอะไรเลยนะลูก ลองหันมาดูตัวหนูสิ หนูเป็นใครพ่อแม่เป็นใคร มีฐานะระดับไหน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มันห่างกันลิบลับเลยนะลูกนะ
แต่ แต่หนูรักพี่ทัศน์นะคะ นี่แกยังกล้าพูดอย่างนี้อีกเหรอ ก็หนูรักเขาเนี่ยค่ะแม่ หนูไม่รักพี่สุดอะแล้ว พี่สุก็ไม่ได้รักหนูนะคะแม่แม่เข้าใจไหมคะพี่สุก็ไม่ได้รักหนูค่ะพี่สุเขารักสตรอเบอรี่ค่ะ แม่เข้าใจไหมคะเขารักสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วคุณเพนจะเอายังไง
ฉันก็ต้องเอาลูกฉันกลับ ฉันบอกเธอแล้วเห็นไหมว่ามันมีพิรุธตั้งแต่เห็นในวิดีโอนั่นน่ะ
ฉันขอโทษ ฉันเนี่ยไม่น่าชะล่าใจเลย แต่ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าตาสุดจะชอบกับนางเด็กคนนี้
เธอไม่ต้องตกใจ เรื่องนี้ฉันจัดการเองได้ ว่าแต่เธอเถอะอย่าไปดุยายแป้งมันมากนะ เดี๋ยวจะเสียใจหนีเตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่
ไม่มีทาง ฉันขังเอาไว้ในห้องแล้ว แล้วก็ให้คนดูแลด้วย เป็นห่วงก็แต่ตาสุดนั่นแหละ เฮ้ยท่าทางจะไม่ยอมเลิกกับนางเด็กคนนั้น
ถ้าตาสุดไม่เลิกนะ ฉันก็ต้องทำให้นางเด็กคนนั้นมันเลิกให้ได้
สตรอเบอรี่ คุณสุดเขาจะกลับมาเมื่อไหร่หรอ อีกวันสองวันอะ แล้วทำไมสตรอเบอรี่ไม่ไปกับเขาล่ะ จะไปได้ยังไงเขากลับบ้านเขา อ้าว ก็เป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่หรอ ใครบอก แหมฉันรู้นะพี่ไข่ก็รู้ใช่ไหมพี่ไข่
ใช่ เห็นคุณสุดยอดเขาบอกว่าเขาจะให้แม่มาสู่ขอสตรอเบอรี่เออนี่สตรอเบอรี่ถ้าเขามาสู่ขอจริงๆอ่ะจะจัดงานเนี่ยบอกเขาหน่อยนะจะได้จัด ชุดทันแหมจะไม่หล่อ
ต้องมีงานเลี้ยงด้วยนะฉันน่ะ จะได้เต้นรำกับพี่ไข่
โอ้ยไม่เอาหรอก
ทำไมล่ะ ไปรับส่องไฟก็ได้นะ นี่นี่พอพอฉันว่าแกเลิกพูดเพ้อเจ้อได้แล้ว เพ้อเจ้อล่ะ หรือว่าสตรอเบอรี่จะไม่แต่ง
เฮ้ย ไม่แต่งไม่ได้นะสตรอเบอรี่ คุณสุดยอดนะเขาเป็นคนดีจะตาย โธ่
ไม่รู้อ่ะเรื่องนี้มันอีกยาวไกล ไกลอะไรคนรักกันก็ต้องแต่งงานกัน
อืม
เออพี่ไข่ หรือว่า เราจะแต่งพร้อมสตรอเบอรี่ดี จะได้ไม่ต้องเสียเงินจัดงานไง
โอ้ยไม่เอาหรอกแม่แม่ฉันน่ะไม่มาสู่ขอหรอก
ไม่เห็นต้องสู่ขอเลยฉันน่ะมีพ่อมีแม่ซะที่ไหนล่ะ
ก็ โอ๊ยมาไม่ได้หรอกแม่จะมางานไม่ได้หรอกเพราะแม่ฉันเป็นวัณโรคเดี๋ยวมาเนี่ยวัณโรคจะติดทุกคนคนจะตายกันหมดเลย มาไม่ได้
แหมพี่ไข่อะ
เฮ้ยเฮ้ย รถใครอะ
อุ๊ย นั่นแม่คุณสุดกับแม่คุณแป้งนี่
เอ๊ะหรือว่าคุณสุดยอดจะบอกให้แม่มาสู่ขอสตรอเบอรี่เอ้ย ไปสตรอเบอรี่
เฮ้ยฉันว่าพวกแก หุบปากก่อนดีกว่าแล้วไปดูกัน
เออเออ เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่คุณป้า
ตาสุดล่ะ
กลับไปแล้วค่ะ
อย่าโกหกนะ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ คุณสุดอะกลับไปเมื่อพักใหญ่แล้วอะ
หนูว่าคงสวนกันมั้งคะ
ใช่ครับคุณป้าคุณจะขับรถสวนกันแหละครับ
เออ แต่แป้งอะ กลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ใช่ ยายแป้งกลับไปแล้วแต่ฉันมาที่นี่วันนี้เพราะมีเรื่องจะมาคุยกับเธอ
คุยกับหนูเหรอคะ แกสองคนไปทำงานก่อนปะ
ค่ะ ไม่อะ
ไปกันแม่ คุณแม่มีเรื่องอะไรอะคะ
คุณแม่เขาไม่มีหรอก แต่ฉันมี ฉันต้องการให้เธอ เลิกยุ่งกับลูกชายฉัน